มันร่วง นี่เป็นร้านอะไรผม
ขายพวกอุปกรณ์ไฟฟ้าพวกอะไรเงี้ย
อ๋อ เราก็ว่ามองอยู่ว่าร้านอะไรเนาะ นานๆทำเสียวอะ เสียวมือเสียวเล็บ อะไร
แป้งมาปิดตาก่อน เห็นแค่ตาพอตาเพราะตาเราสวย
สวยไหมคะ
สวย
โอเคกดสีแดงให้แม่หน่อย โอเค กดแดงกดนั่นแหละกด
หนูอยากรู้ว่าแม่เอาอะไร
สวย น่ะเห็นไหม
ผู้หญิง ถ้าเกิดว่าแม่เลี้ยงลูกสองคนไม่ไหวไหม
สีท้อนแสงเลย
ไม่ต้องเรียกให้แม่ปุ้มสาวขนาดนั้นหรอกพี่แหม
เด็กมันก็แบบดูรู้อ่ะ
เอาหนูก็รู้นี่ว่า
เออ
เนอะว่า
แม่ปุ้ม
พูด
อันว่าเป็นพี่เนาะ
เลี้ยงอยู่กับแม่
เออ
เป็นพี่น้องกับแม่
รบกวนเพื่อนทำเล็บให้อีกแล้ว
เออมาเหอะว่ะ ไปที่ไหนจะได้เว้ยทำเล็บที่ไหนมา
แต่ฉันบอกเลยว่าของแกสวยแล้วก็ดีกว่า อันนี้คือไม่ กูพูดไปเดี๋ยวแม่งดราม่ากูอีก ก็คือมันคนเราเนาะทำดีก็พูดดีอ่ะก็คือว่าดีอ่ะ ใคร ถ้าเกิดทำไม่ดีจะพูดดีทำไมวะนี่เธอแบบทำดีมาก
เจ็บไหมเนี่ย
ไม่เจ็บ
ไม่ขบนะ ไม่เหมือนเล็บขบเลย
ไม่เหมือนไม่มีเพราะงัดกันจนหมดแล้ว
เนี่ย
มี
หนังเนี่ย
หนัง
เนี่ยดูดิ
หนังออกให้แน่
อืม นี่นึกไม่ใช่นะ
ขอบคุณมากเลยเพื่อน อุ้ยเออปุ้ม
ไม่น่าจะนู่น
นานแล้วก็ฝีมือก็ถึงนั้นแหละ ไม่อยากจะ
เว
แค่เท้าเหอะ
เดเตเต
เออขอบคุณสองข้างเลยบอกเพื่อน
เออแค่รถ
อุ้ยอยากดูอ่ะอยากดูใต้โต๊ะ ดูใต้โต๊ะเลย
เดี๋ยวแม่ ปุ้มทำเล็บให้แม่สวยจังเลย
โอ้เขาพี่กุ้งสวยกว่าแม่อีกค่ะดู
ทำไมมันสั้นมะมืออะ
ก็นิ้วมันอ้วนเนาะ
เหอะ
นี่ไง
อ๋อ จับไม่ถูกใช่ไหม เออ งาม เลิศสมิลาค่ะ ร้าน
แล้วก็คือรัก
หนูปุ้ม เล็บ
เช็คอินเช็คอิน
ร้านหนูปุ้มเล็บสวย สวยมากค่ะทุกคน ช่างฝีมือดีมาก
อย่าหาทำ
เออเออเออ
มาเลย
ร้านพี่ นี่ค่ะ เล็บสวยบายพี่ปุ้ม งานเล็บหรูหราราคาแสนถูก
อืม
อืม เพชรเยอะเลยดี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  เป็นแบบนี้เลยจะดูพี่ฝุ่นออกมาเฉยมาจับเฉย เอาหล่น
สวยมาก เล็บสีเขียว สีโปรด ช่างฝีมือดีด้วย ก็เลยได้ออกมาสวย เหมือนเล็บจริงมาก ทุกคนดู ไม่มีแบบว่าไม่มีโผล่ไม่มีอะไรเลยนะเนี่ยให้ดูใกล้ๆเลย
จ้างมาเป็นพรีเซนเตอร์แท้
สวยสวย
เด้
แต่
น้องคือขยันขยัน โอ้หนูได้ทองเยอะเลย เป็นเพชรอะไร
เลิศสมิลา
พ่อหนู
นิ้วเท้าด้วยค่ะทุกคน <laughs> สีเขียวค่ะ
แม่
ที่ทำอะไรคะ อบมือด้วยนะคะ โอ้โห ต้องอบมือด้วย ขนาดนั้นเลย
ๆ100แม่มาทำบ่อย
โตมาก็จะมาทำบ่อยๆด้วย
ๆอืม
แม่
อะไรคะ
หนูต้องการ ของเล่นแต่ไม่มีของเล่นเลยวันเกิดหนูอะ